สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวเบ็ดตัวใหม่นะครับที่ราคาสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า M กันเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะแพงมากเลยนะตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเบ็ดที่ราคาแพงที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ Heaven's Rod นั่นเองนะครับนี่เลยโอ้ยรูปร่างเบ็ดค่อนข้างจะเท่อยู่นะครับมีออร่าสีขาวเหลืองนะครับแล้วก็ดูดิมีสายรุ้งด้วยนะครับอ้าวเป๊ะอยู่นะแล้วก็ออร่านะครับเห็นชัดเจนมากเลยนะเห็นปะออร่าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็มีปีกด้วยเนาะนี่ไงมีปีกด้วยนะครับสี่ปีกเนาะอ่านะครับเบ็ดตัวนี้นะครับได้มาจากการทำ quest นะครับนิดนึงไม่เชิงว่า quest หรอกเหมือนเป็น puzzle นิดนึงนะครับในการเปิดประตูเพื่อที่จะซื้อเบ็ดตัวนี้นั่นเองเนาะก็วิธีการทำนะครับยังไม่สอนในคลิปนี้แล้วกัน <laughs> พี่ว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะเออนะครับหรือถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็น่าไปดูใน YouTube ก็น่าจะมีนะเออนะครับตัวนี้ YouTube ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับวันนี้พี่จะมาแค่รีวิวเฉยๆนะว่าเบ็ดตัวนี้นะครับมี stat อะไรนะครับข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับ enchant อะไรกันเองนะครับ ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันปฟุตก็มีนะจ๊ะวิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลยบริการส่งไวไร้เกรียนแน่นอนร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนานลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับถ้าเรามาดู stat เบื้องต้นนะครับของเบ็ด Heaven เนี่ยก็จะมี stat นะครับ Rod Speed อ๋อแป๊บนึงนะ Heaven Heaven อ่ะนี่นะครับจะมี Rod Speed นะครับ Loot Speed นะพี่พูดผิด มี Loot Speed นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ luck เนี่ยให้มาถึง สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็น luck ที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับหรือว่าน่าจะเยอะที่สุดในเบ็ดทั้งมวลเลยไหมนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามีเบ็ดอื่นนะครับที่ luck สูงกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วนะ control นะครับให้มา ศูนย์จุดสอง อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ Resilience นะครับให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ Infinity นะครับหรือก็สามารถตกได้ปลาทุกตัว <laughs> สามารถเอาไปตกปลาอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ารับน้ำหนักได้ Infinity นั่นเองเนาะแล้วก็ความสามารถพิเศษนะครับของ Heaven Rod นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของพี่แกจริงๆเนี่ยนะครับนั่นก็คือการที่ตกปลานะครับแล้วปลาจะติดกลายพันธุ์ buff Heaven นั่นเองเนาะ ส่วนข้อมูลนะครับ buff Heaven เนี่ยก็จะขายได้ราคาแพงขึ้น ห้า เท่านะครับของราคาปกตินะครับแต่ข้อมูลตรงนี้นะครับยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าทางวิกิ ก็ยังบอกว่ามันยังไม่ชัวร์เพราะว่าบางคนเนี่ยตกไป สองร้อย กว่าตัวแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ buff Heaven เลยนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะ bug อยู่หรือเปล่านะครับ แต่มีแน่ๆนะครับ buff Heaven ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้อาจจะ bug อยู่หรือเปล่านะครับอ่าก็รอดูแล้วกันนะครับว่าแอดมินเขาจะแก้ bug หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะไม่มีนะ แต่ในวิกิเขาก็เขียนมาแล้วนะว่ามันมี buff นี้จริงๆนะครับ ก็จะเป็นรองแค่ buff ออโรราไหมนะครับ เพราะว่า buff ออร่าเนี่ยมันขายได้ราคา หกจุดห้า เท่านะครับของราคาปลาปกติ แต่ buff Heaven เนี่ยอยู่ที่ ห้า เท่านั่นเองนะครับ น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ถ้าด้าน stat ต่างๆ อะไรก็คือคุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ แถมราคาก็แพงกว่าเป็นโอ้โหหลายเท่าตัวเลยอะ <laughs> เบ็ดอย่างออโรราใช่ไหมมันจะราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น ใช่ไหมครับอ่าเบ็ดออโรรานะครับ อ่ะนะครับเบ็ดออร่าเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ stat ต่างๆเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Heaven เนี่ยคือ stat มันดีทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเบ็ดราคาหลักล้านนะเนาะ <laughs> ล้านเจ็ดเกือบสองล้านเลยนะครับอ่าแต่ข้อเสียของเบ็ดเนี้ยนะครับ นั่นก็คือค่า loot speed นะครับ เหลือที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะ ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเบ็ดอื่นๆนะครับ หรือว่าเบ็ดท้ายเกมอื่นเนี่ยให้มาน้อยมากๆนะครับ แต่อันนั้นนะครับก็จะเป็นแค่ข้อเสียอ่าข้อเสียเดียวนะครับของเบ็ดตัวนี้เองนะครับ เพราะว่า stat อื่นๆเนี่ยก็ดีมากอยู่แล้วนะครับ ส่วน Enchant นะครับที่พี่แนะนำเลยนะครับ นั่นคือ Hearty นะครับที่เพิ่มนะครับค่า Loot Speed นะครับสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับรวมกันก็ประมาณ แปดสิบสองไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองตกให้ดูนะครับเห็นไหมกดเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับประมาณ สามถึงสี่ ทีนะครับแค่นี้เราก็สามารถตกปลาได้แล้วเออถือว่าดีนะครับ แต่สายเบ็ดก็ยังเป็นสายเบ็ดธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบเอ่ออะไรนะ Eternal ปะหรือว่า Celestial นะที่แบบมันเป็นสายเบ็ดแบบมีแสงอะ่ะ <laughs> เออถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะ อันนี้ยังเป็นสายเบ็ดธรรมดาอยู่นะครับเห็นไหมอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบ็ด Heaven's Rod นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยพี่ถือว่าเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าค่า luck ให้มาเยอะมากๆนะครับ เสียเดียวก็คืออ่า loot speed นะครับ ซึ่งเราก็แก้ไขได้นะครับด้วยการ enchant Hearty นั่นเองเนาะหรือว่าจะ enchant เป็น quality ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะ buff stat ทุกๆอย่างเลยนะครับ แต่เราต้องเสียเวลากดเช็คนานขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ่าแต่มันจะปรับ buff พวก luck buff พวก resilience นะครับ แล้วก็ loot speed เนี่ยค่อนข้างจะกลางๆอ่ะ buff อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ซึ่งแนะนำก็เป็น Hearty กับอ่า Quality ประมาณ สอง อันนี้นะครับ Enchant ที่พี่แนะนำเนาะถ้าข้อมูลส่วนไหนนะครับ ตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See ya.
Audio Jungle.